ไม่เลี้ยม
อืม
คือแกงร่องรมนี่ดี
ลอง
สามตัว สี่ตัว
ใบจันหอม
มาจะน้องกับผมนี่เกตื้อก็หอมแหละครับ
อ่า เด้งเลยเนี่ยนะอืม
กินกับเล่นก่อน
ครับ
ไม่หรอ
อืม
ไอ้เลย
ไอ้เลยเหรอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการระยำมังยิมกับวันนี้ก็ อยู่บ้านครับอยู่ออฟฟิศวันนี้
อืม
เล็ดจาก กานาน ตามกับเก้านักกีฬาพอดีได้น้องกันได้ ปลาหม้อเทศครับผม เป็นปลาหม้อเทศ
เด่นเก่งไง
ไม่เลยถ้าปลาหม้อเทศก็เราต้องปนี่
อ๋อ ตัวก็ติด
กับปลาหม้อเทศแล้ว
<laughs> โอเค
อันนี้ปลาหม้อเทศกับตัวใหญ่ครับผม ถึงก็ได้ปลาดุกนี่ปลามิลัง
อืม ไปล้างนะ
ปลามิลังก็ได้หนึ่งตัวครับผมถึงอันนี้ก็เป็นกะหล่ำดอกนะ
กระลำดอกกระลำดอก
กะหล่ำดอกครับเดี๋ยวใส่เก่งจริงๆว่า บ่ได้ได้ปักมังไอ้บ่ดอกหรอก
ที่ทำเมนูอะไรนี่ครับวันนี้
ไว้แกงส้ม
แกงส้มนะ
อันนี้มีมะนาวเรียบร้อย
อืม โอ้มีมะนาวกัน
แกงส้มมะนาวครับผมถึงอันนี้ครับ
แล้วก็ โอ้
ไอ้ไว้ใส่ใบจะนม
อืม
ใบจะนมมันหอมร้อยครับผม
มันน้องมันนะใส่แกงส้ม
จบถึงก็พอดีได้เนี่ยครับท่านผู้ชม
อ้ยอ
ลงเนี่ยงพอครับพอดี
โอ้
นอกบุรุษจริงครับ พอดีได้
ลกเนียง
ลงเลี้ยงพอกับกว้างไร่นี่ครับ
กว้างได้นะ
ลงเลี้ยงกินไม่เม็ดถึงกับกว้างไร่ล่างบาน
อ๋อ
ถึงนี้เครื่องแกง นี่ก็มี กีมินวัวเตรียมวัวหอมบีบรี ถึงก็ได้เคยกับเกลือครับผม
อืม โอเค
ตามมันครับไม่มีเลย
ถึงกันอะไรแล้วนะ
ถึงก็ตำไอ้ครับ อันนี้น้ำเก๊กฮวยครับท่านผู้ชม
<laughs> นาวันนะ
จุ่มก็
ครับ
โอเคครับ
ไปอยู่หน้าเตาเลยวะ
แกงกันเลยเดี๋ยว อันนี้ตั้งน้ำไปบางๆกับ
ครับ
ตั้งให้น้ำเดือดก่อน
อืมถึงก็ อุ่นเลยเลยนะว่างนะมานี่เลยก็คือ
เลยครับซึ่งอันนี้ก็กระลำดอก
อืม
อันนี้เมื่อไรมาทำไรครับนี่จังมาตั้งนี้เลยครับนี่ กินก็ไม่ได้
<laughs> ดูว่ากินตรงกลางมันดูใช่ไหม
ไอ้ เอากินตรงกลาง
นี่ได้มากัน
นี่ใจถึงได้จังเลยเนี่ยครับ
น้ำหนักดีเลย
นี่เริ่มมา48 บาท นี่ครับ 48 บาทตังเนี่ยครับ
<laughs> ครับ ไม่นักกว่านี้เลยน้องกันเอาก็ได้ตั้งแต่กัน
โอ้ยอะไรไอ้ยาวัดอะไร
<laughs> โอเคครับ
ไอ้กับท่านผู้ชม ตัด
ตัดถึงมันลุดเอามาเลยป่ะนะ
ตัดไปเนี่ย จริงอักก็ได้ครับ ก็มีตัว ตัดตะกี้แต่ว่าลองอักก็ได้
อืม
ฮัก
ถ้ากระไดสนุกนุกดี
นะฮักไว้
อ๋อ
ฮัก
ออกมาเลยออกมาเลย
ครับฮักได้ ครัวเก็บเลยกับท่านผู้ชม
เอ้านั่นเลยแต่
ครับ ท่านผู้ชมว่าเฮ้ยครัวโกเม็ดเก็บจังวันนี้ก็ลากไล่กับไล่ครัวคนไล่ครัวมันทำเปลือก
คนแรกอะไรอ่ะ
ที่แต่อยู่บ้านร้วนก็ กว้างๆนักอิด
อืม
แต่ว่าอยู่ที่นี่ก็เก็บแต่ใจกว้างครับ
นั่นนี่บรรลุริมตึก
ที่นี่บ้านร้วนเนี่ยตึกกับ มักอย่างไล่บ้าน
โอ้
บ้านหมากกับผมตึงบ้านเปื่อนเป้ไม่ใช่บ้านเองครับผม
ตรงนี้ ไม่ต้องโอ้ตรงนี้อะกู
ทางนี้ก็ได้ครับ
เปิดมาเลยได้
ตะกี้ล้างน้ำตะกี้ ล้างน้ำตะกี้ล้างน้ำเกลือน้อยๆครับได้เกลือน้อยๆซึ่งกันเนี่ยขี้กันมาเลยไม่ใช่อะไรบอกนี่จะเป็นเชื้อรา
โอเคครับ มาแล้ว อ๋อ
เป็นเชื้อราเชื้ออะไรไปนะ
อืม โอเคชิกนะ
ซึ่งก็มี ขี้ก็ออกมาได้นะกับขี้ง่ายๆไม่ตอง
อ๋อชิกไม่ต้องใหญ่มีดไม่ต้องใหญ่เลย อ๋อไม่ต้องนะ
ครับกินได้ต่างปีเต้าไม่เปื่อยก็กินได้ครับ
นี่แจกเกลือได้หลังครับ
ใช่เกลือวันปัตตานีครับผม
เกลือวันปัตตานีเหรอ
จับผม
โอ้
เฮ้ยไม่ธรรมดา
<laughs>
ได้นี่ไปก่อนอยากให้พักเปื่อย
อืม ได้นี่ก่อนนะแต่เดี๋ยว
ครับไอ
เดี๋ยวก็มีว่าเลย
้กระลำดอกก่อนครับผม ได้ไอ้เปื่อยไปก่อนเพราะว่ากูไม่ชอบกินปัก
โอเคครับ อ๋อให้มันเปื่อยนะ
กระลำเปื่อย
ใส่ลงไปเลยอะไร
เดี๋ยวไปเลย ไอ้ปักเปื่อยก่อนคือได้กำลังเก่ง
อืม
อยากกินแบบปักแบบเปื่อยๆครับ บางคนไรไปถึงไม่เปื่อยกินไม่ได้ถึงตุ่ม
ตุ่ม
ไรไปทำไร
<laughs> ยำยำรสน้ำดีตุ่ม
เกี่ยวก็ไม่ออก ครับ
โอเคครับ
มะนาวกับท่านผู้ชม
หน้าลูกนาว
อันนี้มะนาว ไม่ก็มีน้ำเลยกับมะนาวตรงนี้แต่ เพ่งไหม
แต่ ตำแต่ราคาแพงนิด แต่ก็ไม่ได้แพงมันแต่ก่อน
ครับ
ไอ้โลก5 บาทนะกันตันนะ
<laughs> ตำไม่ก็มีน้ำเลย
อืม โอเค
ครับ
อันนี้ก็ได้แหละทำสายได้ทีเลย
ได้ เดี๋ยวไล่น้อยเลยนะ
ลายน้อยลายน้อยหรือว่าไม่เว่ง
เบอร์ในร้านตรงนี้โลด้ามาไหมได้ป่ะ
ครับครับ
โลด้ามาเลยว่าที่ตรงนี้ป่ะไม่เป็น
พอไหมนี่ตอนนี้
พวกครับ วันนี้เราเก่งร่องๆกันท่านผู้ชม
อืม
อันนี้พอน้ำร้อนเริ่มเดือดก็เม็ดกระตัก
ควันขึ้นร้อยนัด
ครับอันนี้ก็เรียกว่า ละลายในส้มกำเปียก
ไอ้ต้องกำเปียกกันนี่
แกงกับผมแกงร่องรมมันจะเข้มข้นร้อยครับเดี๋ยวดีไม่เปลืองลงเน่าครับผม
อืม อืม ปาน
พักกระเริ่มเปื่อยเลยครับ
อืม
พักให้เปื่อยก่อนครับท่านผู้ชม
มันกินง่าย
กินนายครับ
ย่อยง่าย
ซึ่งกินหมดกัน
แล้วบางคนก็กลัวว่าสารอาหารมันอีออกนี่กูจริงไหม
ออกมาเลยครับแต่มันอยู่ในน้ำเลยครับกินน้ำกันไปละ
<laughs> รสน้ำมากๆเลย
รดน้ำมากๆออกไปไหน ครับ
อืม
เย่ตะกี้ครับ
เปลี่ยนปานะเลย
เป็นพานะเดี๋ยวมันเอียดเอง
ปะ ปาจนะ
เป็นปลาหนาอะไรครับท่านผู้ชม
มันจะเปรี้ยวเปรี้ยวหรือเปรี้ยวหวาน
มันจะเปรี้ยวแบบเปรี้ยวหวานหวานออก
อืม
คือ ทำงานเปียกนี่คือที่เขาเรียกว่ามันจะเปรี้ยวไม่เค็มไม่เค็ม
อืม
คือแกงร่องร่มนี่ดีครับ
ร้อยอะ ต้มๆอ่ะ
มันจะได้ร่มๆครับผมแต่ว่าแกงด้านร่มก็แบบร่มร่มร่มครับ คนแต่บุเรนกงแต่ก็แม่แกงก็ว่าแกงร่องร่มนี่คือไม่ได้มันปลองกงครับผม
ครับ อ๋อ
ครับ
อ๋อปลองกง
คือก็กลัวมันร่มร่มครับผม
<laughs>
อันนี้เจน้ำร้อนเดี๋ยวกลองอีก
อืมออกมาแล้ว
จะร่มออกเลยครับเห็นไหมจะมีความเข้มข้นครับ
อืม
จะมีความเข้มข้น
โอเค โอเคครับหอมลมกำเปียกแล้วกู
ครับตอนนี้เรากำลังเปียกออกปากลุงลังลุงลังเลยครับท่านผู้ชม
<laughs>
กลองนะคิดครับผม
อื
บางที่
ม
เวลาเราไปเดินรำกำตรงไหนบางทีมันจะมีไส้มีอะไรมาครับ อาจจะมีไส้ติดไส้อะไรครับ
อ๋อ กันบอกใต้เนี่ยนะ
กับกันพวกไส้กันพวกไอ้ บางทีลกแม็กครับผม
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ลงแม็กเนี่ย
ลกแม็กเดียวอเมริกาเหยียบมาบางทีก็ติดมา
ทำกันทำกัน ลงมาเดี๋ยวพุ่งคือเรียบร้อยเลยครับ
ครับเพราะฉะนั้นคือเราต้องให้กระบวนการนี้ตาตะคิด
โอเค ลองอะนะ
ลองดู
จากนั้นเลยตะกี้ทางอ่าอย่า เปรี้ยวปากอยากกิน
หอม หอมกลางกลางเลยครับ
สีน้ำเปลี่ยนแล้ว
เดี๋ยว
โอเคได้เลยไหมครับ
โอเคได้ครับ
โอเค
น้ำเห็นไหมที่จะเปลี่ยนเลยครับท่านผู้ชมื
อ ม
คือนี่อยากให้ท่านผู้ชมเรียกว่าแต่ว่าเราได้ทำร่องรมเนี่ยจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเราได้รังเก่งก็ไปเลยท่านผู้ชมจะเป็นรีแบบนี้ครับ
อ๋อ
อันนี้ทำไม่เรียกแบบนี้
มันจะได้ซี่นี่เปิดขึ้นมา
ครับผม
ปะนั่นนะอ๋อ
ใช่ ท่านผู้ชม
โอเคครับคุณเมธ
นี่ใช้ เครื่องเก่งกับกะปิกันไปเลยครับผม
อ๋อ
ตอนนี้ตั้งเครื่องเก่งตั้งกะปิอยู่เองเดียวกันแล้วครับ
โอ้นี่เอาไปไล่ตาหนอกดู
ครับไม่ไล่ในเลยครับ
เอา ไล่ตาหนอกไหมเหรอปะนี่ก็เรียก
ไล่แต่ใน นี่ไล่ในไล่นี้เลยครับ
เรียกตาหนอกเลยนะนั่นก็เรียกครับ
มาตานอกครับ อ๋อ
ก็ว่าตาไหน
<laughs> น้ำเองอย่าเข้มข้นทันทีครับท่านผู้ชม
อืม
เป็ดจังผมเลยเลย
อย่าเลยแต่ ที่สัน
เลยครับท่านผู้ชมเลย
ตึงใจเนี่ย
ไอ้ยาอย่า
ที่ตึงไปตอกเลย
ไปตอกมากินแกงมานี่
เอาไม่นะ
แกงราดไปตอกมากินแต่ว่ารักหมอกเราไปตอกจบเนาะ
นังเกวยนังกู
เลย เก็บตัวนี้ครับ อยู่ในเมืองพอมาพูดไม่ได้ครับ แต่เดี๋ยวเขา
รบกวนเพื่อนบ้าน
รบกวนกลางบ้านเพื่อนบ้านครับผมต้องให้เกียรติอยู่ในเมืองต้องให้เกียรติ
โอเคครับ
นี่เพิ่มเกลือครับอันนี้ใจเกลือวันปัตตานีครับท่านผู้ชม
อ๋อนี่คือกูไม่จิ้มเล่เลยเหรอ
เอาจิ้มเลยเลยครับ
อ๋อ อันนี้เกลือเล่นกับเนี่ย
เกลือวันปัตตานีครับ
เกลือหวานปัตตานีโอ้เกลือนี่มันดีนะ
ครับผม อ๋อไม่ธรรมดาครับคือเกลือนี่ไม่เค็มครับ
โอเคครับโก
โอเคครับท่านผู้ชมกับปลา1ตัว
สองตัว
สองตัว
สามตัว
สามตัว สี่ตัว
ห้าตัว
ห้าตัว หกตัว
หกตัว
เจ็ดตัวกับ
เจ็ดเจ็ด
ตีว่าตัว10 บาท
เจ็ดตัว
ครับซื้อมา170ป่ะเนี่ย
<laughs>
ซึ่งตามโดย อันนี้ปลาไม่ลังครับผมนี่ไส้วัว
ไปไปดัง
ครับปลาไม่ลัง
ไปว่า
ปลาไม่ลังนี้เอฟซีลงมาครับผม
โอ้ปานปานปานขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ปานปานปาน นี่แหล่งไฟเลยอะ
อันนี้ไว้เลยครับ
โอเคครับ เงี้ยอะไรกันครับ
ครับเดี๋ยวกิดเดี๋ยวลงบาไม่ลังนี่เกวนกลับกับลงมาเกวนกับเกวนกลับ
เป็นครับ ลอยลอยลอย
ไปเลยครับ
ลอย
เพราะว่าเรา
โอ้โห
ก็เรียกว่าปรุงเครื่องแกงเนี่ยขี้ไม่ลงตัวได้แล้วถึงใส่ปลาลงไปเลยครับ
ครับ
ใส่ปลาเลยถึง ใส่ปลาตอนน้ำเดือดๆถึงรอประมาณสัก5
ครับ
นาที
ครับหอม
มาจะน้องกับผมนี่เกตื้อก็หอมแหละครับ
อืม กันน้อมนะอยู่ในถุงนั่นเลยเหรอมันว่าเดี๋ยวเรียกหอม
ครับตัวเมียจบใส่แบบว่าเดี๋ยวยามากนะพอดีใส่มากไม่ได้กินไม่ได้กับแต่ไม่ยม
อืม มันหมักเกินนึงมันโอ้โหไม่ได้เลยไม่ได้เลย
มากเกิน อันนี้ใส่ไอ้ปอหอมครับ
ตะกิ้งเด็ดเด็ดกิ้งเอานอนได้กันนะ
ไม่อ่อนไป
อ๋ออ่อนไป
อ่อนไปครับ
ยอมเลย
ใบจะน้อมนี่คือแต่ว่าแกงรำบาบน้ำสุดยอดเลยครับแต่ไม่ยม
คิดถึงพี่เอ
ไอ้ยากินตึงเบกินตึงปิดตอก
อ๋อไม่คิดถึงพี่ต๊อก
เอาไม่กินตึงอ่ะ
จะไม่ต้องหมกพี่ต๊อกมากิน
<laughs> อันถ้าโลกเกนไปตอกยัง
<laughs> กับ
ไอ้
แงะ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 
โอเคครับตอนนี้เริ่มได้แล้ว
โอ้ย อ๋อกงกลางกงกลางปิดไฟเลย
เริ่มได้แล้วเดี๋ยวก็อยากแรงไว้จากที่กัน
นี่คือทุดโควิดใช่ไหมครับ
ทุกคนครับผม
โอเคครับโก้ตำรวจ
โอเคครับปิดแก๊สปิดแก๊ส
ปิดแก๊สเลยนะโอ้ยกูเม็ดเปิดพูดอะไรมากจังโอเค
ปิดแก๊สเลยครับท่านผู้ชม ปิดแก๊สแล้วถึงราดน้ำมะนาวครับผม
น้ำมะนาว
อันนี้ท็อปปิ้งสุดยอดเลยครับ
อือหือ
หอมกึ่งกลางกึ่งกลางครับ
ยืนตรงนี้ยืนไม่ติดแล้วครับท่านผู้ชม
สุดยอดเลยครับ หอมหอมหอม
พร้อมนะ
เปล่าเลยครับ
ตัวไอ้จ้ำจอด
เอาครับ
<laughs> ไม่ได้เลย
เอากับด้วยมาเลยครับ
ครับผม
โอเคครับท่านผู้ชม ฮะ กินกันแล้ว
อืม มาเลย กูเม็ดนี้จบตัวละมันคุณดูนะ
ครับ ตัวละมันเลย
มันน่ากินนี่ครับ
น่ากินเลยครับ ร่องตัวเปิดเต็มหม้อเลย
เต็มกลม
เต็มกลมเลย
<laughs>
เต็มกลมเลยร่องตัว ไอ้ เก่งกลมอะไรมันเก่งเป็ดเลย
อืม
มันตรีแบบนี้
นั่นนะ
ปัดเบื่อกับ
ไม่บ้านนะ
กีมินไม่บ้านเนี่ย
ครับไม่บ้านนี่มันเราไม่มันปลูกเอง
กีมินไม่บ้าน มันเก่งเป็ดเลยอ่ะ โอเค กินกันเลย
ไป แล้วมันลอยต่อ
โอเคครับลองจิ้มครับ ไอ้ยาเดี๋ยวจิ้ม
ไอ้ยา มันลอยนะเลยต่อ
เดี๋ยวผมก็อยากจิ้มอันนี้ก่อน อันนี
โอลาต้อง
เราตองปลามีลัง
ไอ้ยา อืม
ก็อยากจิ้มเราตองก่อน ก็อยากหมึกเก็บไว้ก่อนครับท่านผู้ชม แล้วก็อยาก เทศเลย คือมั้ง เอ้ยยะ
นอมันนะ
มันร้อยมันร้อยมันร้อย
<laughs> นุบนับนุบนับ
อันนี้เราตองมันเลยครับ หอมเลย ฟัง โอเค
กินไม่ร้อยกินอะไรไหมเนี่ย
ครับไม่ต้องกินอะไรไม่ต้องกินเลยครับ
<laughs> โอเค
โอเคครับท่านผู้ชม
อืม
จัดเจนมาเลยครับ
ไอ้ยา เด้งมาเลยเนื้อนะ อืม
เทศเลยว่า
เด้งเด้ง เนื้อเด้งเด้ง
กับปลาหม้อเทศนี่เปลือมั้งครับ ดมก่อนครับ กินกับเล่นก่อน
จ้ะ
ไอ้ยอ
อืม สงสัยจะฟินสุดๆเลยอะ
ร้อนครับ
<laughs>
วัน
ก็ไม่
ไม่ครับเดี๋ยวก็ไม่เอาครับ
เอาไม่เอากันเลย
กินนี่ก่อนกินปลาก่อนก็อยากกินปลาเล่นก่อนนะท่านผู้ชม อยาก เดี๋ยวพักแบบตัดไม่ร้อยหลาครับ
อืม
ไม่เคยปลานี่ครับ แบบนี้ไม่เคยแต่ปลาไม่เคยนี่จะมัน
อ๋อใช่ใช่ใช่
ดี
ทำปลาไม่เคยมันเป็นมันดีตัว
จะมันแต่ตัวหมัก
อืม
ปลาหม้อนี่ระวังกับน้องๆหนูๆกลางมันเก่งครับ
กลางเยอะ
กลางเยอะแต่ว่ากินก็ต้องให้พ่อแม่ เป็นคน ตักให้ หยอดยอดเลย
อืม ปรุงหลันเลย
สุดยอดเลย
อืม
จะมีกลางเล็กหน่อย
อืม
กินจะพอ ข้าวไม่ต้องกินครับผมตักข้าวมาให้ท่านผู้ชมเลย
อืม ตักมาแย่บนข้าวอะนะ
ครับ ไอ้เหี้ย
เหนือข้าวเลย
ข้าวครับปลาหม้อระวังกลางครับ
อืม
โอ้ย มันนะ หวานมัน
เข้ม
หวานมันเค็มปลาย สุดยอด
อืม ปุ้งมันอะไรกี่ร้อยกู
ครับ
กินลาวตองมัน
ปรุงเดี๋ยวให้น้องกันกิน
<laughs> อืม
อร่อย
อืม ในเล่งนะวะนะ
ครับผม
ครับเรา
ปลาหม้อระวังกลาง
กลางเยอะแต่เนื้อมันมันเลยนะ
มัน
ที่ว่าคนกินเนี่ยแต่กลางมา
กินแล้วก็หอมมาเลยทุกหยด ตักตัวเลยวะ
ไม่พอ
ครับตักตัวเลย
ต้องเบิ่นอันนี้ต้องซ้ำไม่ซ้ำไม่อยู่
ไม่ซ้ำไม่อยู่ ตักตัวเลย
คือใช้ไปจะน้อมเนี่ยมันดีหรือก็
มันจะมีความหอม
อืม
คือหอมครับ
หอมบอกไม่ตกอ่ะ
ครับเราไม่โทษครับใบจะน้อมครับน้อม
จะเปลกลาบางคนไม่ชอบนี่มันเดือนี่
อ๋อได้มากเกิน
มาเกินเนี่ย
มากเกินไม่ได้ครับ
มาเกินมันไม่
ครับ
มันมิ้นบางคน
อันนี้แกงส้มนะครับไม่ใช่แกงเหลือง
กับ
ถ้าแกงเหลือง คือจะไม่เปรี้ยว บ้านเราปากใต้ก็อย่าแกงส้มครับไม่ใช่แกงเหลือง
มีอะไรในใจไหมนี่กู
โบก็อย่าแกงเหลือง บ้านเราแกงส้ม
<laughs>
ชื่อคำว่าแกงส้มคือมันมาจากความเปรี้ยว
อืม
ไม่ใช่มาจากสี
ครับ
ไม่งั้นก็ ต้มไก่กีมินก็เรียกว่าต้มส้มนะ ต้มไก่กีมิน
<laughs> อืม
หวาน สุดยอด เนื้อมันนัดมัน สุดยอด
ช่วงนั้นนะมัน
ตรงนี้มันตุบๆเลย
อย่าได้ช่วงที่ปรุงนั้นเอากลางออกให้ดีๆนะ
คือต อนอยู่หน้ากล้องท่านผู้ชมคือโกเม็ดก็เนี่ยกินแบบลูกปาก
ครับเพราะว่า
แต่เดี๋ยวพอว่าได้แท้คือโกเม็ดใจมือเลยแต่เดี๋ยว จะจริงใจมือ
จริงไหม <laughs> อ้ำเดี๋ยวเครื่องเคียงเอามาใส่ไหมเนาะเนี่ย กลางหมาก <laughs> ต้องเอาใจช่วยก็มีเถอะครับก็ว่ากลางหมากนัดละมั้งนี่
<laughs> กลาง
ก็ว่าได้ปลาหม้อตายเลยนะ
ปลาหม้อตายปลาปาก
เพิ่นปือแล้วไม่เข้าใจ
ก็ไม่มันเดี๋ยวนะมันเร่งหมากแต่ปลาหม้อ ที่ว่าตายปลาปาก มันกินเก้งปลาหม้อ
อ๋อมันกินแกงกินเป้นะ
กินปับตังปบทุกหยกปับตังปบหยกเลย
อืมทำ
หยก
อืม
ก็อยากกิน
ยังพอ
อันนี้วิธีการตอนน้ำมันครับเราตำจุ่มไว้วางนิด เราตำจุ่มวาง
ครับ
โดยเฉพาะน้องๆนู้นที่ไม่รู้ อันนี้คือหลกเมี่ยง
อืม
หลกเมี่ยงดำๆเคี้ยวๆครับก็กินไม่เม็ด คือทำไมก่อนรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็เม็ดครับเขาจะเอาไปกว้างไร่
อืมฟังได้นะ
ไปกว้างไร่ถึงพอกว้างไร่ปุ๊บจะเป็นวิธีการถนอมอาหารคือถ้าไม่ก่อนไม่มีตู้เย็นถึงจะเป็นระบาดเนี่ย ถึงจะเก็บไว้ได้หลายวัน
อ๋อ เออ
ถึงจะมี
เก่งนะ
จะมีความกรอบตอนในหอกไปครับ จะมีความกรอบ
อืม
นะครับ
อืมเอาหยอกเลยจ้ะหอมนะ
หอบ จะมีความหอม แล้วก็จง
คือความหอมไม่เหมือนโรงเรียนธรรมดาเหมือนเดิมไม่ก็อย่าง
กับ กับ หอมแล้วก็จงแล้วก็ คือก็เรียกว่าเป็นอะไร เป็น
ไดเอทอะ
ไม่ใช่ปอตั้ง
ไม่ใช่บ่ทาง
ที่น้องจะปอตั้ง จะมีความหอม
ไม่เหมือนที่ไหนมาก่อน
ครับผม
ลูกเนียงเปาะเข้าห้องน้ำที
คือถ้าเคยเข้าไปล้างเนี่ยมันก็เป็นลมมันมั้ง เนี่ยปอ
อ้ำ ไก่ลาง
กับผมเลยสวัสดีครับ ฮัลโหล กับผม ปลานแบบเรือมั้งครับ ปลานเรือนี่
เนี่ย
ปลานเรือ ถ้าว่าอยู่กินน้ำเล็กน้อยเล็กคือมาได้ คือวันนี้ปลอม ได้เรายาวรุ่นราวเลย
อย่าเบลอกล้องเบลอกล้องเบลอ
ครับมาไหมครับ
มาไหมครับ
โอ้ตัวมาทำเลยตัวมาให้เดี๋ยวจะเล่น
<laughs>
โป้เลย
พอเลย
ไอ้เลย
ไอ้เลยเหรอ โอ้ <laughs> อะไรวะ ไม่หรอกเลย
ตอนครับผม ต่อ
พี่ทำเสียรุดมันเลยโอเค
พี่ไม่รู้ตัวมาทำเลยเดี๋ยวเล่นอย่างไรไม่เจอเรื่อง
เรื่องอะไรไม่เรากันไม่รู้เรื่องกันนะ
ครับ
คือมันรู้ไม่รู้นะ
เดี๋ยว
กินโตกินโตแล้ว
กินต่อ
<laughs> กำตัวโต มัน เนี่ยกรอบกรอบ
ก็ดีของหลงเนี่ยไม่ใช่จ้องอย่างเดียวกับ
ครับ
กรอบกัน
อืม
ชื่ออะไรคนบอกว่า หลงเนี่ยไงครับ หลกต่อนี่ไม่มีประโยชน์อะไร แต่กูมิดบอกว่าคือมันจะเดินนานเต้นเนี่ยกินได้ย่ำเนี่ยกินได้รอกย่ำบางทีดำย่ำจะเดินนานครับ
อ่า ครับ เอ็นเอ็นด้วยเอ็นด้วยเอ็นด้วย
แต่ไม่จะเดินนาน
เอ็นด้วยเอ็นด้วย
อ้าว
อืม
ลืมกินปัก
อ๋อกินปักมั้งนะกินปักมั้งกินปักมั้ง เออได้มาแต่ไม่กินใช่ไหม อืม เขาเรียกอะไรนะไอ้นี่
บรอกโคลีมังไต
อะไร
กะหล่ำดอก
กะหล่ำดอก อืม
นั่นก่อน
นวลกว่านะคือมันกินง่ายอะ
นี่นะ
อืม
คือถ้าว่าบางคนจะกรอบๆ ก็ได้ล้ำ
ครับ
แต่ก็เป็นแบบจบนุ่มๆนั่นก่อน
ใช่ อย่ารถนำ <laughs> ไกลบินเลย
ถ้ากำก่อนได้แต่ไม่จมเหมือนถ้ากำนึง เดี๋ยวไม่จะเลยก็ไม่ได้กินจริงเนี่ย
นะเหนื่อยครับวันนี้ก็ไม่ได้กินข้าวสิ
นี่
อืม อือหือ
โอเคครับท่านผู้ชม ก็สามารถ
ครับ
ทำตามกันได้กับเมนูง่ายๆสไตล์โกมิดกับน้องกันมันเนี่ย แล้วก็ โกมิด กับ
มึงนำก่อนครับ <laughs> อืมมาแล้ว
โอเคครับท่านผู้ชม ก็ท่านผู้ชมสามารถตามได้ครับเดี๋ยวก็จะ ใส่รายละเอียดไว้ใต้คลิป
ครับ
ส่วนผสมเรื่องแกง ส่วนผสมของวัตถุดิบ แล้วรับวันนี้โกมิตและที่มัน รายการระยะมึงยิ้มน้องกันน้องไก่โกมิตก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องกันนะครับ
ครับผม
น้องโกเมด เอ็นโกเมดจิ้มแล้วนึง
เป็นเปลือก
น้ำย่อยเดิน
เฮลซีดเฮลซีดใช่ไหม
เดอะซีดนะครับ เนี่ยตัวนี้อ้วน
วันตุ๊บ
ตุ๊บตุ๊บ จิ้มเลย
ไอ้ยะ
นี่เดี๋ยวนะ
สุดยอดเลย
กลางหนุ่มกลางมันเนี่ยระวังงานในตัวนี้ครับ
ครับจะมีกลางอยู่ส่วนหนึ่งแต่ว่าเราจะบอกดองน้องนู้คือระวังนะคิด
ระวังระวัง ใช่เลย
ถ้าจะกินก็ต้องให้พ่อแม่ตักไม้
ต้องมีอะไรนะจักรยานในการกิน <laughs> อ้ำ อือหือ ไม่จะน้อง
ไม่ใช่น้อง ลูกเนียงพอ
อืมอืม
กรอบเลยนะ
อืม
คือใจก็บอกกรอบเลยเลยครับ
เลยจะบอกกันคนดีอยู่เลย <laughs> นี่
ครับ
นี่ เนี่ยนี่
อ๋อ เนี่ยตอนนั้นเนี่ยถ้าได้โควิดกินไม่เป็นนะครับ
อืม
ระวังกลางนะครับ ระวังกลางนะครับ
จากน้ำเลย
ครับ มีจริงๆนะ
อ้ำ อ้ำ
ครับ
อือหือ อือหืออือหือ
โอเคครับผม สวัสดีครับลาตามไปชมเลยปะ กินข้าวปะ
อือหือ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
พี่ไก่ สวัสดีครับลงมากินข้าวครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ในมันเปิดทำงานบ้านเหรอ
อะไรครับ
ทำงานบ้านไหนในดังจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กเลย
จ้ำไปเลยครับจ้ำไป
ใช่ไปเลยโอเค
น้องครับพี่ไอ้ น้องกันตักเนี่ย อย่าเริ่มลุงเนี่ยงลุงเนี่ยงปอก ของเลยกินหลอน
อืม ระวังก้างนะครับน้องน้องหนูหนู
อืม
อะไรวะ
อะไรวะ
ไปโยเล่บอกอะไรวะ
อะไรวะ อืมอืมอืม
เกี่ยวดังกรวบกรวบกรวบ
ครับฟินใช่ไหม
อืมลงตัวลงตัว
ประมาณ
ร้อยครับลงเลยครับลงเลย
ครับผมเอาเลยครับ
ครับนะ
ไอ้เลยนี่กินก็ไปเลย
อะไร
ลูกแนงเพาะ
อ๋อลูกแดงโป๊ะมัน
อ๋อ
มัน
มันนะลูกเนียงบอสอะไรตัวแล้ว
อยากลูกแนงเพาะไหมกู
มีครับ
<laughs>
โอเคสวัสดีครับลาตามชมเลยครับ ครับ
กับเราเรียว
ในวันนี้เรียนไปถึงไหนแล้วครับ
เรียนนาน
เรียนไปถึงไหนแล้วตอนนี้
ได้ร่องลูกเลยครับ
เรียนไปถึงไหนเดี๋ยวถามหญิง
ปีได้ครับปีได้
อ่ะเห็นหอกไปถึงด้านเลยเหรอ
<laughs>
โอเคครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ถึงโป๊ะสวัสดีครับ อันนี้เป็น ต้นไม้พลาสติกกับ